โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Minecraft อยู่ไหมครับ Power Ranger ครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันทุกคน
จะไปแปลงร่างเป็น Power Ranger ครับผม
งอเราเป็นวีรบุรุษผู้เป็นเกย์ครับผมงอ
ใช่ โอเคผมก็มาดูกันเลยนะผมว่าจะเป็นยังไงนะไป
เดี๋ยวเรา
วิธีทำขั้นแรกเสก
ใส่เองก็ได้
command block
เดี๋ยวขอไปก๊อปก่อน
ก็ <laughs> โอเคขั้นแรกก็เสก
โอเค
command block ผมก็ใส่คำสั่งที่อยู่ใต้ description นะ
งอ
งะ
ก็บล็อก redstone วางปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
แล้วก็มันจะมีโอ้กระตุกกระตุก โอ้ยบล็อกอันหน้าเลย มันก็จะมี resource pack อันนี้นะ
เย้ใครอย่าลืมโหลดกันนะผม
อย่าลืมหลบมาเล่นกันผม คนทำก็ไม่บอกครับเพราะเขาไม่ได้จ่าย
ชิบหายโอเคก็ใส่ไปอันนี้ต่อผมปึ๊บก็วางปั๊บ
ปั๊บแล้วก็จะมีรางไฟปั๊บแล้วก็จะมีบล็อกหิน
แล้วก็ เราก็ต้องไปตรงนู้นนะผมเพื่อไปแบบ ย้ายมิติครับผมมา
งอก
ตามมาน้อง มาผม
<laughs> เสียงอะไรวะเนี่ย
ปึ๊บอ้าว
เอา
what the fuck เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลบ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 
ไม่ตะกี้ลืมอันนี้ไง
อะไรจ๊ะ
เราต้องปรับเป็น game mode 0ด้วยปึ๊บแล้วก็ปรับเอาชิบหายแล้ว
ใช่เหรอ game mode สุดเลยนะ สมมติ game mode สุดเลย
3 2 1 ปั๊บงอไปแล้วครับผม
อ่ะเฮ้ยนี่มัน
สวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดีครับ
คนนี้คือคน
ศาสตราจารย์
ที่ให้เกมเราก็คือหินแปลงร่างครับผม จะมี
ไอตัวเอเจเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ บอทอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ ช่างแม่งแล้วกันนะผม
โอเคมีอะไรบ้างโอ้ยมีสีครับผม
มาผม สีแดงสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีดำครับผมมาเราจะสีแดงครับผม
สีดำสีดำสีดำเอ้ยแต่ว่า เราสีเหลืองแล้วกัน
เขาเป็นสายเหลืองนะจ๊ะแล้วก็ตัว F ครับผมเพื่อแปลงร่าง
อ๋อมาเลย
แปลงร่าง
F ปุ๊บอ๋อ
ชึบ
Power Ranger
งอ เอ็งอะเป็นเสือเขี้ยวดาบรู้สึกตัวเนี้ยเสือเขี้ยวดาบ
อ่ะ แล้วเองเป็นตัวอะไรมังกรเหรอ
มังกรมันเป็นตัวไดโน
เอ้ยไดโนเสาร์อ่ะ
เสาร์ไดโนเสาร์
อุ้ย มังกรบ้าเลย
นี่เป็นสีดำครับผมแล้วอีก3คนมันหายไปไหนวะ
แล้วถ้าจะกลับไปร่างเดิมทำไงอ่ะ
กด F กด F งอ
ทำไมเรากด F แล้วมันจะเป็นแบบนี้วะมันชุดไม่เปลี่ยนเราไปชุดเราไม่เปลี่ยนวะ
เอ็งต้องไปแบบสล็อตอื่นดิ อ้าวอ้าวอ้าวไอเด็กนี่มันถือ
เนี่ย เนี่ย
เอ็งต้องให้นี่มาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เนี่ยหาสล็อตที่ว่างแล้วกด F ปุ๊บงอไปข้างล่างครับผมงอ
เอ้ยช่างมันเถอะ
งงเด็กมันงง
เออเชื่องงละ
เอ็งเอาอันนี้ไปอยู่ด้านซ้ายมือก่อนอันเนี้ย
นะอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็เอ็งเลือกสล็อตด้านขวาเอาให้แบบว่างที่สุด
เนี่ย
ว่างดิอันที่แบบไม่มีอะไรเลยอะ ไอเด็กเนี่ยมัน
โอ้ยช่างมันเถอะโอ้ยงง
อาจจะบั๊กครับผมแล้วก็สิ่งที่แบบโดดเด่นที่สุดก็คือการแปลง
ตึ๊บ โอ้โดดโคตรไกล
ร่างเป็นหุ่นยนต์ทุกคนปุ๊บ
เฮ้ย
ทำไมต้องไม่แปลงร่างวะ
ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีนั่นแหละ snow เอ้ยไฟเฮ้ยวิ่งคนเร็วว่ะไหม
เดี๋ยวนะนะ
หมูบูดปูดปูด ไม่ต้องเงินเท่ว่ะ
แล้วคนเองแปลงร่างได้ไหมเองกดไฟเดี๋ยว
เฮ้ย นี่มันกันดั้ม่
นี มันต้องรวมร่างกันนะผม
อ๋อต้องฟิวชั่นเหรอ
งองอเอาไงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้คนเดี๋ยวหยุดก่อนดิ
เราอยู่นิ่งกันอะ
งอเฮ้ยมันเท่เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
กดชิปกดชิปกดชิป เท่ว่ะ
เฮ้ยมันเฟี้ยวจริงอ่ะ
ว้า
เดี๋ยวเอาหินไปหมดเลยแล้วกันเนาะ
นี่คือห้องทดลองใช่ไหม
เองเอาหินสีดำไปเลยกัน
เออ
มาเราจะกลับกันนะชิปกระโดดเอ้า
เราขอเก็บสีเหลืองก่อน
เองกดชิปกระโดดไปเลยแบบชิปกระโดดอะ
มาละ
เพื่อกลับโลกไง
ชิปกระโดดใช่ไหม
ชิปกระโดดลองดู
โอเคได้ละ
มาแล้วครับผม
ว้าสีดำว่ะเฮ้ยดำเท่ไปเอาดำดีกว่า
วันนี้เราจะแปลงร่างไปไม่ใช่แปลงร่างชิบหายวันนี้เราจะไปสู้กับ
มันจะลมล่างฟิวชั่น
ใครกันดีครับผม
เราไปสู้กับวัวที่อยู่ข้างนอกนะ
ไป
<laughs> สู้กับวัว
ไหนวัวนู่เจอแล้วมาแปลงร่างก่อน
ไป เดี๋ยววัวแปลงร่างแล้วฟิวชั่น
ฟิวชั่น
จุ๊บ
งอ
งอ
ไอ้โค้ดไปเลยเดี๋ยวฟันเอง
โคตรเท่ทำไมเรา มาอยู่ตรงเท้าวะเอ้า
เอา เรา เผลอไปกดนี่ไง
โอเคเอ้า
อ๋อเองกดดาบดิกดไป
โอเค ต้องกดไอ้บล็อกนี่ตลอดใช่ไหม
เดี๋ยวทุบเอง
มาตบตบ
ตบ
ตบมัน
อ๋อตบ
เฮ้ยตบเราทำไมเลย
<laughs> โอ้ยตบเพื่อนตัวเองอยู่
<laughs> เฮ้ยตบเราทำไม
<laughs> ตบเพื่อนตัวเองเฉยเลยกลับมาทีพี
ตบได้ด้วยเหรอ
มาไม่รู้ของนั้น เอาไว้จะเจอมันแบบโดนเพื่อนตัวเองฆ่าตายครับผม
อ้าวทีวีไม่ได้ปะ
นี่จะอยู่ฝั่งนี้
ได้ละ
ไป
เอาของมา เฮ้ยทำไมเอ็มไม่ได้เอ้ยกูเท่ เอ็มไม่ในเราเห็นเอ็มไม่ในเสาด้วยเมื่อกี้
ไม่ มันจะมีเหมือนกับแปลงร่างเป็นของตัวเองด้วยทุกคน
กดไงกดไหน
นั่นแปลงร่างแล้ว
โอ้เป็นตัวอะไรไปช้างเหรอ
เป็นช้างโอ้ช้างดำ
แมดแมด
<laughs> งอแล้วนี่ก็น่าจะเป็นพลังใช่ไหม thunder นะ
สีแดงแน่นะ Thunder Singer Singer
thunder จิกกี้จิกโอ้โหช่างแม่งแล้วกันเนี่ย
ไม่เรามา test กับหมูไหม
อ๋อเอ้ยเหมือนติดพิษอ่ะเอ็งดูใส่หมูดิ
ไหนไหนไหน
เหมือนโดนไฟฟ้าช็อต
มันต้องอ๋อเรือติดพิษมันต้องใกล้ๆมากเลยใกล้มาก
เฮ้ยมันเฟี้ยวจริงนะเว้ยเรามาดูสีอื่นครับผมมา
ขวานขวานนะเอ้ารอสีสีเดียวอ่ะ
ผมจะดูอีกตัวหนึ่งอ๋ออันนี้จะเป็นแรดนะผมมันไม่ใช่แรด
อีแรด
มันไม่ใช่แรดแต่คนใจเย็นมัน
อ๋อคนละแรดนะ
คือตัวอะไรนะ ดูหางมัน
เอ้ยทำไมตูดทำไม เราเห็นมันเอาตูดโดกอะ <laughs> ตูดโดกขึ้นอะ
ตึงเด้ มันคือตัวอะไรอ่ะแต่คนมันคือตัวอะไรละ
เฮ้ยเอ๊ะ มันคือแรดเหรอ
ไม่ใช่แรด
อ๋อนี่ไทโนซอร์
แรดก็คือมันจะมี
มันแรดในเสาอะเขาเรียกอะไรแรดที่อยู่ในยุคแบบ
ไดโนเสาร์ไง
ไดโนเสาร์อะ yes ไอเดียพัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โคตรใกล้เลยไอ้บ้า เป็นช้างก่อน
ปุ่ม
น่ะ <laughs> มาเห็นช้างตัวโดดไหม
จึ๊บ เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ช้าง
ไอ้
ตูด
อะไรวะเนี่ย
แล้วโดนตูด
มันเอาหัวไถมาเนี่ยเหรอไอ้กูตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นนกครับผมใช่ปะ
เออว่ะ นกที่มันอยู่บนในไดโนเสาร์เอ้ยเอ็งกิดเราอ่ะ
มัน บินได้ปะเนี่ย
ไอ้ขอลองตัวเองหน่อยดิเป็นไง
โอ้ยใหญ่บ้าใหญ่บ้าเฮ้ยโคตร
โอ้ย กวิดไอ้ไม้ไอ้บินได้ไหมนกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยไม่ได้
เรากดค้างดิ spacebar
นกบ้าแล้วเนี่ยฮะ
มาฟิวชั่นไหมลองฟิวชั่นหน่อยไหมฟิวชั่น
แปลงร่างเป็น มา
มา
วึมโอ้ก็เท่อะ
ว้าสองสีก็แปลงร่างได้นะเราเป็นขาใช่ไหม
เราเป็นขาไปเอ้ยรู้สึกเราเป็นหัวอ้าวเราอ๋อครับเหมือนกับมีคนถือดาบคนหนึ่งก็จีจีครับผม
อ๋อดาบหรือขวาน
ปุ๊บ ไหนขอดวงดาบหน่อยครับผม
เฮ้ยไม้ร่วงโอ้ Power Ranger ร่วงละ
เราขอเทสดาบก่อนดาบก็ประมาณนี้ใช่ไหม
แบบความสามารถก็โคตรเยอะนะครับผมนี่ลองกดตัว E แล้วกดเป็นช้างกดตัว E อ่ะลองกดแบบแปลงร่างเป็นตัว E อ่ะ ใน inventory อ่ะแม่งแบบโคตรใหญ่
อ๋อนี่ไง
<laughs> ผิด
อะ
เฮ้ยเอ้า
ไอเด็กนี่มันผิดกู
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว มาเอาของไป
เอาขอ
เอา
เอาเมื่อกี้เอา
สีแดง เป็นไงสีดำว่าผมเป็นช้างนะดูงัวแปดแปด
ช้างดำ
ผิด
เฮ้ยเธอนี่เธอ
ช้างดำเฮ้ยโอ้ตบทีเดียวตายเลย
อ๋อ
ผิด
ดูเราถืออะไรอยู่
ไหน
เองกด E แล้วก็มันจะมีอยู่บนหัวเอง
เฮ้ย
copy มาเองดึงมา
อ๋อนี่นะ
รอเองไหนลองโยนให้กันดิ
อ๋อ
เอาไป
แล้วขอตรงนี้
<laughs> แม่งเป็นของสะสมเว้ยอ่ะลองใช้ดูครับผมจะต้องแปลงร่างก่อนเนี้ย
นี่ลองใช้ดิ ไม่ใช่นี่ไหนอะ เราใช้ไม่ได้หรอ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้มันเป็นของตัวแต่ละตัวมั้ง
อ๋อ
เอ้าได้นี่เฉยเลยคน เอ้า
เอา
จะขุดดิน
อ๋อเฮ้ยเป็นพรวนดินได้ด้วยเหรอ
มันไม่ได้ขุดดินมั้งถ้าเราเปลี่ยนเดี๋ยวแพ็กธรรมดา
อ๋อ ของเราเป็นผง creeper
โคตรจะเถื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิง จะไฟเหรอมาจะไฟเหรอพอไม่เจอไฟแล้ว จุ๊บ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 โอ้คนแหลก
โอ้ย
<laughs> เริ่มแหลกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะแก
โอ้โห ฟ้าผ่าเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยไอ้บ้าเลย
โอ้โห
อ่ะ
จีจีจีโย
ตายอีกแล้ว อ๋อทำเบส
โยเมื่อของเราชนะแล้วจี ก็
ให้ของเราอ่ะ
เออ
เฮ้ย นี่
อะไรวะแก
อ้าวของหายหมดเลย
ไหนลองตีดิ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยช้างช้างช้าง
อ๋อ
ไฟเหรอฮะจะไฟเหรอ
มีคนตามเรามานะเอ้ยแต่คนอ่ะ
ทำไมเป็นช้างมันเราอ้วนขนาดนั้นเหรอ
เอ้ยดูดิ
เฮ้ยของเองมีฟ้าผ่าด้วยอ่ะทำไงวะ
มันทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนกดรู้สึกกดคลิกขวาที่พื้นอ่ะเรากด
ทำไง
ลองกดดูมันฟ้าผ่าเลยดูนะ
กดเลยนะ
อ้าวชิบหายแล้วจะขึ้นยังไงเฮ้ยโอเค
อ้าว
นี่เองต้องแปลงร่างก่อน
ทีนี้มัน teleport fusion
ฟิวชั่นเฮ้อ
อ๋อมันคือตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน สังเกตนะข้างล่างมันจะเป็นเสือใช่ไหมแล้วข้างขวาเอ๊ะขา
เสือไงเสือเขี้ยวดาบ
นี่เรากระโดดนะเนี่ย
อ๋อย่อ
โคตรเทพ อ๋อ สีดำนี่คือเป็นแขนใช่ไหมสีเหลืองคือเป็นขาข้างหนึ่งแล้วน้ำเงินข้างหนึ่ง
ไหนอีกปล่อยลองปล่อยหน่อยครับ
แดงคือตรงกลางเออสีชมพูยังไงวะ
ปล่อยยัง
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ขึ้นไงวะเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว ช่างแม่งแล้วกันนะ
โอเคผมก็เป็นอะไรที่โคตรสวยงามมาก
งอเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งอะ